ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องนะคะมื้อนี้ก็มาติดตามเลขลับเมืองนอกนะคะก็ส่งมาด่วนนะคะ เจ๊ลำไยกำลังต่อสาย เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังแก่กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำนะคะ
พอดีเลยนะ
เพิ่น
เดี๋ยวจะป่าตั้งตั้งไม่
<laughs>
ตัดไปแล้วว่างั้น
สวัสดีค่ะ เจ๊ลำไย
จ้ะ
ครับสวัสดีครับเจ๊ลำไย
อ้าว
โอ้ยค่ะ
ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ ทุก
เนาะเหล็กลับเมืองนอกโทรมาพอดี
สายเนาะ ค่ะค่ะหลานโทรมาพอดี
ค่ะ
ครับผม
พอดีเลยอุ้ยคือคือดีแท้เนาะ
จ้าเอา จ้า
อือ
วันนี้เอฟ
จังหวะเลย
ซี ทางใดเข้ามาแล้วก็เข้าติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าเป็นไดเนาะผู้อยู่ทางเมืองนอก
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> จ้า
โอ้กะก็ฝันดีอยู่ก็ฝันว่าได้ไปหาหน่อไม้พุ่นละ
โอ
<laughs>
ฝันว่าได้ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้เต็มถุงปุ๋ยพุ่น
้
อืม
ไปกับหมู่เก่า
อืม ไปกับหมู่เก่า
บัดนี้อันเออบัดนี้ฝันว่าได้หน่อไม้กันแล้วบัดบัดสิพากันขี่รถกลับบัดนี้บัดขึ้นสะพานไปบัดหมู่รถมอเตอร์ไซค์หมู่เพิ่นไปโดดสะพานกันเด้บัดนี้ก็เลยสิซื้อเอาทะเบียนรถเขา
อืม อ
อ๋อ
ื ม
จะเอาเป็นทะเบียนรถเขาเนาะ
อ่าเป็นทะเบียนรถเขานั่นล่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ไอ้ทะเบียนรถมันนั่นหกแปดสาม
หกแปดสาม
หกแปดสามหกแปดสามนี่
จ้า แต่ว่านั่นแต่ว่าเลขกันเจ้าของจับล็อกเองน่ะมันได้หนึ่งสี่เจ็ด
อืม หนึ่งสี่เจ็ด โอ้ อันนี้คือเลขล็อกมานี่หนึ่งสี่เจ็ด
อ่า
โอ้ เขียน เขียนว่าฝันนี่ก็ได้เจ๊อันนี้ฝัน
แม่น อันเลขกันหกแปดสามนั่นเลขฝัน
โอ้ ค่ะ เป็นเลขฝัน
อันนี้เลขฝัน อันนี้จะ
ค่ะเลขเลขล็อกมานี่ตัวใดค่ะ ล็อกมานี่
บัดนี้อันเลขล็อกล็อกงวดนี่มาสี่คือเก่า
โอ
มาสี่
้ เลขมาสี่
แต่ว่ามักมันมากมากนั่นมากกันนู่นน่ะมักสี่สี่เจ็ด
สี่เจ็ดปาโทสี่
แม่น
เลข
มักสี่เจ็ดล่าง
เจ็ดเลข
เลขมักเนี่ยสี่เจ็ดเนาะอ่า
ล่าง
ขึ้นลงไหมครับผม
แม่น ขึ้นลงรถขึ้นลงเลย
อ่า ต้องต้องอย่าง
เลขเลขหนูน่ะมีแต่ต้องขึ้นลงแต้ม
ข่าวก่อน
เอาเอา
นึงอ่ะครึ่งวันที่แล้วอ่ะ
เออ
โอปอเขียนให้ขึ้นลงน้ำเนี่ยอ่า
สี่สี่เจ็ดนี่คือเลขมักเนาะสี่เจ็ดเลขมักขึ้น
<laughs> เน้นล่าง
แม่น คันคันขึ้นลงแต้มนึงกะสี่หกสี่แปดเป็นซั่นล่ะ
อ่า
อืม เอา
บัดเลขบนนั่นเลขเลขกันกับเลขแปดสามมันก็มัก
เขียนไว้น้ำแน่ค่ะสี่ ค่ะ
แปดสามเลยก็ซื้อขึ้นลงก็เป็นแปดสี่มันสิเข้ากันเลยกับเลขของล่างบัดนี้
อ๋อตัดกะ
หกแปดสาม หกแปดสี่
ตัดมาเป็นแปดสามเนาะ
เพราะว่านั่น
เออตัด
อ่าข้างข้างล่างข้างล่างข้างล่างสี่เจ็ดนั่นคันคันคันซื้อขึ้นก็สิเป็นสี่แปด
จ้า
ตอนนี้อันข้างบนนั่นแปดสามคันซื้อขึ้นก็สิเป็นแปดสี่
โอ้ เลขส่วนมากจะขึ้นแม่นบ่ค่ะ ขึ้นแต้มหนึ่ง
บ่ขึ้นก็ลงแม่นบ่
แม่นก็ครึ่งวันที่แล้วอ่ะก็ขึ้นก็ลงแล้วก็งวดที่แล้วให้ไปสี่ศูนย์ขึ้นมันมันมันออกไงตอนหนึ่งสี่บ่
สี่หนึ่งสี่
ค่ะหนึ่งสี่
กลับพร้อมเนาะ
งวดที่แล้วอ่า
แปดสองได้ไหม
ก็งวดที่แล้วก็ได้สามร้อย <laughs> เจ้าของ
อืม
อัน
ซื้อบ่หลายดอกงวดที่แล้วนั่นซื้อบ่หลายซื้อตัวละ สองสามร้อย งวดที่แล้ว
จ้า จังใดก็ฟังนำกันเอาเนาะท่านผู้ชมก็ได้ก็สิ
<laughs>
เออก็
ได้รู้แนวทาง
ก็แล้วแต่ผู้ดวงมีดอกไปอันกันสิบอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงก็สิเขียนให้ก็สิหลายโพด
ค่ะ
จ้ะก็
แต่ผู้มักผู้บ่มักอะเนาะ
เน้น จ้ะเน้นล่างเนาะเน้นล่างนี่คือสี่เจ็ดเลขมัก
แม่นแต่ว่าสี่เจ็ดแม่นสี่เจ็ดนี่เน้นล่างอันบนนี่ก็แปดสามสามแปดนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
หกสามหกแปดสามล่ะ
คือหกแปดสามนี่เลขฝันเป็นทะเบียนรถ
เลข
แม่น
ค่ะ แต่ว่าเลขเลขล็อกมานี่
แม่นจ้ะฝันเห็นทะเบียนรถทุ่งอัน เขาขี่โดดสะพาน
วิ่งสี่
อ๋อเลขฝัน
มันทะเบียนรถเขานั่นหกแปดสาม
อืม โอ้ถือว่าเป็นประจำเนาะค่ะเนาะ
การกงวดที่แล้วกันก็บอกสี่ศูนย์แหละแต่ว่าก็บอกอยู่ไว้ซื้อขึ้นซื้อลงเอามันก็ขึ้นมาแต้มหนึ่งเนาะสี่ศูนย์มันก็ขึ้นเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะ
อืมคือ จ้า ลังลังเทือก็มาเป๊ะ
จ้ะ
ก็
ลังเทือก็ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะเลข
แม่นจ้ะกะกันกันผู้ผู้เขาเจ้าดวงเขาเจ้าซื้อเลขเป็นเขาเจ้ามีดวงเขาเจ้าก็สิซื้อถือกะ
อ
กันผู้เขาเจ้าบ่มีดวงเขาเจ้าก็ซื้อซื้อเอาแต่ตรงๆโลดนะ
ืม แม่นอยู่
บางเทื่อมันก็ออกตรงเลยเนาะ
ค่ะ
มันก็แล้ว
แม่นลางเทื่อก็ออกตรงเลยแต่ว่าลางเทื่อมันก็ออกขึ้นลงแต้มหนึ่งแต่ว่า
จ้าจ้า
อืม
อย่างนั้นอย่างเลขนี่มักมักสี่เจ็ดแต่ก็สิซื้อขึ้นซื้อลงอยู่ก็สิซื้อสี่แปด
อืม
อ๋อจ้ะ
ค่ะต้อง
คันซื้อสี่แปดคันซื้อสี่แปดมันก็สิเข้ากันกับเลขข้างบนได้บัดนี้อันหกแปดสามนั่นมันก็สิเป็นอันแปดสี่ข้างบนน่ะ
แม่น
ตอนนี้ขึ้นมาก็สิเป็นแปดสี่ก็สิมานำกันอ่าก็
แม่นตรงกันเลย
อ่ามันมันมันสิมานำกันเด้
จะจะมาเข้า
คือสิได้มื้อสุดท้ายเลย มื้อซื้อเลยเนาะ อ่า เราต้องเบิ่งว่าเพิ่นซื้อตัวใดเนาะ
แต่แต่ว่าฝัน แต่ว่าฝันนี่ฝันตั้งแต่มื้อฝันมื้อก่อนวันพระอยู่
อ
อ๋
แต่ว่า
ืม
อ
หากันป้าเราโทรมาหาก็เลยว่ายังบ่มั่นใจซั่นดอก
จ้า
จ้า
ให้ให้ให้ไหว้พระก่อนซั่นดอก
จ้า
ให้ไหว้พระให้ขอปู่
<laughs>
<laughs>
อีกก่อนซั่นดอกจังสิจังสิบอกได้ซั่นดอก
จ้า <laughs>
ค่ะ
บัดนั้นบัดไหว้พระแล้วเพิ่นฝันอยู่เพิ่นฝันว่า
ค่ะ
ฝันว่าได้กินได้กินของนั่นล่ะได้กินขนมกินพวกเนื้อพวกหยังนี่ล่ะเขา
อุ
อืม
เฮ็ดลาบให้กินเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่กินเนื้อบัดนี้
้ยฝันดีแท้
อืม
คักแท้ฝันดีแล้วแนวนี้เนาะ
โอ้ฝันว่าได้กินเนื้ออยู่เนาะ
อืมฝันดีแล้วนี่
อ่าก็ฝันก็ฝันดีอยู่อันพอดี
คักเป็น เป็นแปดสี
หลังที่ว่าฝันนั่น่ ได้เลขตัวนี้แล้วบัดนี้ก็คือวันที่สิบสองเนาะไหว้พระก็เลยขอนำปู่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากนั้นมาปุ๊บมาฝันฝันว่าได้กินนี่ล่ะ
อืม
มันคนเหมือนว่าฝันว่าคนมาหาก็หลายหลายฝันว่าคนมาหาแล้วก็ได้กินอันนั้นกินอันนี้เขาเอาของมาให้กิน
จ้า
ครับ
จังเด้แต่เจ้าของก็สิซื้อสิซื้อหนักอยู่ซื้อสี่เจ็ดสี่แปดนี่ซื้อหนักอยู่กับ
อืม โอ
อ๋
้สี่
สามแปด
อ
สี่นักสี่เจ็ดสี่แปดกับสามแปดวงไว้แน่ค่ะ
อ๋อ สี่เจ็ดสี่
ไปเช็คเบิ่งอยู่ว่าจะเขาอ่านบ่อ่านเลขตัวนี้จะไปตามกับ
จ้า
<laughs>
อาจารย์ใดแน่บ่บุ
ค่ะ นี่คือเลขล็อก
เน้นเน้นอ่า
กับเลขฝัน
เน้นแปดแปดสามนี่เน้นบนเนาะ
แม่น
เน้นบน
แปดสามนี่บนหกแปดสามนี่
จ้ะจ้ะเน้นบน
ก็ซื้อเอาขึ้นลงแต้มนึงอะไป
จ้ะจ้ะ
ครับมัน
ถ้าถ้าเน้นล่างเนี่ยก็คือสี่เจ็ดก็ขึ้นลงเอา
อืม อันเลขหกนี่กลับหัวบ่เลขหก
แม่น แม่น
หกเป็นเก้าจั่งซี้ได้บ่ค่ะ
เลขหกเฮามันสิกลับหัวบ่ตะเกา
ก็ก็แม่นกันมันก็ก็สิเป็นไปได้เพราะเลขหกกับเลขเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนาะ
โอ้เอากลับกลับโอ้ปัวกลับบัดนี้
ไม่นะเอา จับ
ก็
เจ้า
ให้ได้เจ๊
สิกลับหัวได้
จ้ะกลับไว้แน่
เอากลับเป็นตัวไหน
เออ
เก้าแปดสาม
อาจจะเป็น
เอาเป็นเก้าใช่ไหม
หกหกแปดสามหรือว่าเก้าแปดสามจังซี่น่ะ
อืม
อ๋อ
มัน อืมคันเลขเพิ่นเคย เคยหันหัวสิหันหัวนะ
เก้าแปดสามเนาะตัวกลับ
จ้า
ตัวกลับเปลี่ยน
ค่ะอืม
อ่า
กลับหัวก็เป็นเก้าแปดสาม
ค่ะเพราะว่าเคยหันเนาะก็บ่แน่หกกับเก้านี่ล่ะหม้องสำคัญ
จ้ะ
ครับ
สี่หกสี่เก้านี่ก็สำคัญพี่น้อง
ที่นี่เลขที่ล็อกได้เนี่ยก็คือสี่บ่เลขสี่ตัวเฮาล็อกได้
ใส่ใส่สี่เก้าอืม วิ่งวิ่งสี่
แม่นที่ล็อกได้ล็อกได้นี่คือสี่
ก็เลยจับมา
ก็เลยเออเลยจับเพราะว่ามันรอบงวดที่แล้วมันสี่มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
จับไว้แน่โอ้ปอ
จ้ะจ้ะ
งวดนี้มันก็สิเหลืออยู่งวดนี้มันเสียงอยู่อยู่สี่น่ะ
อ๋อ
วิ่งสี่
งวดนี้สี่ต้องมา
แต่มันสิมาสี่บนหรือสี่ล่างแค่นั้นล่ะเออ
จ้ะ
โอ้สี่มากคือเก่า
เพราะงวดที่แล้วมันมาทั้งบนทั้งล่างไงงวดที่แล้วน่ะ
ก็ทั้งเก้าสี่เนาะก็ละหนึ่งสี่เนาะทั้งบนทั้งล่าง
เก้าสี่กับกับหนึ่งสี่นี่เออ
จ้ะ งวดนี้สี่ก็สิยังคือเก่า
บัดนี้งวดนี้ก็ยังอยู่อยู่
บ่รู้ว่า
ยังอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าสิอยู่บนหรืออยู่ล่างแต่ว่าหนูผันมักล่าง
อ๋อเฮามักล่างเนาะเลขสี่
ค่ะ เอฟ ซีกับพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ
แม่น
จ้ะตัวเลขตัวนี้ก็คือตัวกลับ
คือมื้อนี้ละเอียดยิบเลย
ตัวกลับกัน
ครับเอาให้ละเอียดเลย
ขึ้นลงให้พร้อม เออขึ้นลงให้พร้อมงวดบ่
โอเค
อ่าขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
หันบ่ได้ขึ้นให้เนาะบ่ได้เขียน
คันคันอยากซื้อตัวตรงก็ซื้อไว้จักตัวละห้าสิบตัวละร้อยแต่ว่าคันตัวขึ้นลงก็ซื้อจักครึ่งหนึงจังซี่น่ะ
ค่ะ โอ้ซื้อขึ้นขึ้นลงบ่ต้องซื้อหลาย
ซื้อกันไว้นะ
ซื้อตรงตรงจั่งซื้อหลายเพิ่นว่า
จ้า
เออ
อ่า
แม่นคันคันคือจัง
ค่ะเอาพิจารณาเป็นแนวทางค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลาง
คือจังเห็นหนูซื้องวดที่แล้วก็สี่ศูนย์ก็ตัวละห้าร้อยพู้นแหล้ว
ติดตามเลขลับเมืองนอกให้ท่านผู้ชมนะคะเช้านี้เช้าวัน
บัดสี่หนึ่งหนึ่งสี่ซื้อไว้ตัวละสามร้อยเว้ย
<laughs>
ที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มันเหมือนมาออกตัวตัวซื้อกันบัดนี้ มันบ่ออกตัวตรงให้
จ้า อ่าโอเค
ค่ะ
เอายังไง
มาด่วนๆเนาะค่ะเนาะ
ตัวเลขก็สิได้แล้วเนาะก็สิได้ออกส่งให้ท่านทาง
ค่ะ
อ่า
เอฟ ซี ได้เบิ่ง
แต่แต่ถือต้องกันแล้วบัดนี้
<laughs>
จ้าให้
ส
สุขมันมัน
ถือว่า
าธุขอบคุณหลายๆค่ะ
กันอีกเด้อผู้ใดก็ได้เอฟ ซี